สวัสดีครับ พบกับเฉาก๊วยนวราชทริปนะครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศช่วง เย็นๆของที่บ้านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวให้ดูอีกกล้องนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเย็นตะวันจะลับฟ้า นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้าน นี่นะครับ ป้ายหมู่บ้าน บ้านกระโดนเนาะ ทางนู้นเป็นทางไปโรงเรียนนะครับ นี่เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นทุ่งนา ตัวนี้เป็นนาของตากับยายนะ อยู่นี่นะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ นี่เป็นทางเข้าบ้านนะครับ ด้านในนี่จะเป็นหมู่บ้าน นู่นเลยเข้าไปด้านในนะครับ มาดูบรรยากาศช่วงค่ำๆ มีเพลงอีกแล้ว นี่ อันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ มกรา 2567 ก็มาอัปเดตทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เอาไว้เผื่ออนาคตเนาะ หลายๆ ปีไปก็มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาด้านทางเข้าหมู่บ้านนู่นนะครับ ตรงเข้าไปนู่นมีแสงไฟมา มีรถมานั่นนะครับ ข้างในหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมของน้าเหิม นี่คนด้านใน นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่าย แสงมันเริ่มหมดแล้วล่ะ จะเป็นช่วงหัวค่ำ ก็จะเริ่ม คนก็เริ่มกลับเดินทางกลับไปทำงานแล้วนะครับ ปีใหม่เนาะ ก็จะมีเสียงเพลงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ยังมีเสียงคลออยู่นะ เนี่ยด้านในนะครับ วันนี้ก็จะมีจัดกิจกรรมแลกของขวัญนะครับ ในหมู่บ้านของผู้ใหญ่นะครับ เห็นแจ้งมาเนาะ แล้วก็จะได้ยินเสียงดนตรีนะครับ ผ่านเข้ามาในวิดีโอเนาะ นะครับ ฝั่งโน้นเลยด้านหน้าจอ ทางไปบ้านกรันทานะครับ ขวามือฝั่งนี้ด้านหลังก็จะไปบ้านประคอง ก็จะมืดแล้วเนาะ แสงหมดแล้ว ผมอาจจะถ่ายให้ดูแค่ช่วงสั้นๆ นะครับ เมื่อกี้เกือบลืม มันก็จะค่ำแล้ว ก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศไม่มากเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เสียดายไม่ค่อยได้ถ่ายคอนเทนต์เลยนะมาบ้าน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ